สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ วันนี้ครูจะพานักเรียนไปทำการทดลองเรื่อง น้ำไม่ล้นแก้ว เรามาดูกันเลยค่ะ การทดลองเรื่องน้ำไม่ล้นแก้ว มีอุปกรณ์ดังนี้ คือ 1. แก้วน้ำ 2. น้ำ 3. ถาดรองน้ำ 4. เหรียญ1 บาท เหรียญ5 บาท หรือ 10 บาทก็ได้ค่ะ วิธีการทดลองมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 นำแก้วไปวางในถาดรองแก้ว ขั้นตอนที่ 2 ใส่น้ำจนเต็มแก้ว จนถึงปากแก้วเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 3 นำเหรียญมา ค่อยๆหย่อนลงไปในแก้วที่มีน้ำนะคะ แล้วนักเรียนสังเกตดูนะคะ ครูเริ่มหย่อนไปเหรียญที่ 1 หลักการระวังก็คือต้องไม่ให้น้ำกระเพื่อมนะคะ ค่อยๆใส่ให้ติดขอบแก้วและหย่อนลงไปค่ะ หย่อนเหรียญที่ 2 หย่อนเหรียญที่ 3 น้ำล้นหรือยังคะ น้ำก็ยังไม่ล้นออกมานะคะ เหรียญที่ 4 ยังไม่มีน้ำล้นออกมาเลย เหรียญนี้ที่จริงลงไปแทนที่น้ำแต่น้ำไม่ล้นเป็นเพราะเหตุใดนะคะนักเรียน เหรียญที่ 5 ยังไม่มีน้ำล้นมาเลย เหรียญที่ 6 เหรียญที่ 18 เหรียญที่ 19 20 เหรียญลงไปในน้ำแล้วน้ำยังไม่ล้นเลย 5 26 27 28 น้ำเริ่มล้นแล้วแสดงว่าแรงตึงผิวของน้ำไม่สามารถที่จะต้าน น้ำหนักของเหรียญไว้ได้แล้วนะคะ น้ำจึงล้นออกมา อันนี้เกินแรงตึงผิวของน้ำนะคะ ครั้งแรกที่น้ำไม่ล้นออกมา ที่เราใส่ไป 20 เหรียญแล้วแต่น้ำไม่ล้นเนี่ยครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ ที่น้ำไม่ล้นออกมาเนื่องจากโมเลกุลของน้ำนี้จะเกิดแรงดึงดูดหรือแรงยึดเหนี่ยวซึ่งกันและกันนะคะ ตึงผิวเอาไว้ดูดกันไว้ จับกันไว้ ก็เลยน้ำก็เลยไม่ล้นออกมาจากแก้ว อันนี้ก็เป็นการทดลองของน้ำไม่ล้นแก้วนะคะนักเรียน วันนี้ครูก็ขอจบการทดลองน้ำไม่ล้นแก้ว แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนสนุกกับการทดลองวิทยาศาสตร์ในการทดลองต่อไปนะคะ และอย่าลืมส่ง รูปภาพกลับมาให้ครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ